นี่ฮาวนาวแค่อยู่กับดิฉันสะใภ้ไชน่านาตาชาหวังโรมานอฟคืออาหารหรือว่าขนมนะคะ
นี่
ที่ทหารจีนใช้กินเวลาออกรบหรือว่าซ้อมรบปัจจุบันอาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดีกว่านี้แล้วแต่ว่าสมัยก่อนเขากินแบบนี้แหละก็เจอเครื่องดื่มลูกรีนะคะ
ค่ะ แล้ว
ก็เลยซื้อกลับบ้านมาหนึ่ง
3อันเป็นขนมปังที่ทหารจีนกินตอนแบบว่าไปออกแคมป์ออกรบต่างๆมาเลยเริ่มเลย อันแรกนะคะอันนี้เป็นรสโอ้โห โอ้โหแน่นมากค่ะแน่นมากมันคืออาหารหรือว่าอาวุธเอาดีๆก่อนเจอศัตรูปุ๊บก็ขว้างขนมปังใส่ปุ้มขิดไม่อ่าน อะดมอีกแล้วอย่าดมทุกคนให้ดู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 น้องจะมีสองตอนอะตอนบนตอนล่าง กลิ่นเหมือนถั่วตัดอะเหมือนขนมถั่วตัดเลยทุกคนมันคือรสถั่ว ไม่แข็งอย่างที่คิดอร่อย ไม่อร่อย เหมือนขนมตุ๊บตับสูตรหวานน้อยให้ดูนะวิธีที่เราแกะออกไป อิ่มท้องแน่นอนอิ่มท้อง ดีต่อสุขภาพ ฝืดคอมาก เราก็จะกินเครื่องดื่มลูกีนะคะก็คือ เขาเรียกว่า จ้างหมา ที่แปลว่าม้าศึกกินแล้วคึกเลยกระทิงแดงก็ มันเป็นเครื่องดื่มชูกำลังกระทิงแดงก็กระทิงแดงเหอะเจอม้าศึกเข้าไป อร่อยนะ อร่อย feel สปอนเซอร์รสถั่ว ตุ๊บตับสูตรหวานน้อย อร่อย โอ้รสน้ำตาลทรายแดง อ่ะ เดาว่ามันน่าจะหวานเพราะกลิ่นน้ำตาลอ้อยน้ำตาลทรายแดงคืออันนี้ขึ้นมา อ๋อค่ะ กัดไปข้าวอ่ะ อ๋อ อมก่อนเผื่อ <laughs> มันจะอ่อนลง โอเค แต่มันหวานแปลกๆอ่ะพอกินอันที่มันไม่หวานแล้วพอมันกินอันหวานปุ๊บมันหวานแปลกๆหวานเหมือนแบบเหมือนน้ำตาลบูด รสถั่วอร่อยสุดรสถั่วอร่อยสุดได้ แล้วมากคือแบบ ตบท้ายด้วยเครื่องดื่มชูกำลังกี